ตอนนี้นะคะก็มาอยู่ในช่วงของ Modern Health แล้วล่ะค่ะ คุณหมอเขาจะมีอะไรมาแนะนำพวกเรา เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลยค่ะ
Modern Health อุ่นใจใกล้หมอ
อุ่นใจใกล้หมอวันนี้มีเรื่องเกี่ยวกับโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่มาฝากจากโรงพยาบาลลานนาจังหวัดเชียงใหม่ครับ เรามีคนไข้ที่เป็นชาวเชียงใหม่คุณสศิธรซึ่งเป็นคนไข้มะเร็งเมื่อก่อนนี้รักษาหายหรือยังครับ
หายแล้วเจ้า
เรายังต้องไปตรวจไหมครับ
ตรวจอยู่เรื่อยๆ
ตรวจด้วยวิธีไหนครับ
ตรวจโดยวิธีอ่าส่องกล้องเข้าทวารหนักอะค่ะ
ส่องกล้องเข้าทวารหนัก
เจ้า
ความรู้สึกเป็นยังไงครับ
ความรู้สึกก็ทรมานค่ะ
ทรมาน ครับ
แต่เดี๋ยวนี้รู้สึกว่าดีมากอะค่ะ
เพราะอะไรครับ
เพราะว่าใจ เครื่อง แบบใหม่ของ
ใช้เครื่องแบบใหม่มาตรวจหามะเร็ง
โรงพยาบาลค่ะ หามะเร็ง
อ๋อครับ
ดีและสะดวกค่ะสะดวกบาดเจ็บค่ะ
สะดวกขึ้นไม่เจ็บ ไม่เจ็บนะครับ
สะดวก
นี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับมะเร็งลำไส้ใหญ่ที่เดี๋ยวนี้มีวิธีการตรวจแต่จะเป็นแบบไหนเดี๋ยวเราไปคุยกับคุณหมอสาวรักษ์ครับ ตอนนี้คุณหมอสาวรักษ์ดีวิจิตรรังสีแพทย์แห่งโรงพยาบาลลานนาอยู่กับเราแล้วคุณหมอครับ คนไข้อย่างคุณสศิธรเนี่ยนะครับแกบอกว่ามีเครื่องมือใหม่ๆไม่ทราบว่าเครื่องมือที่ว่านี่คืออะไรครับ
ค่ะเครื่องมือนี้เรียกว่าเป็น ซี ที Multi Slice นะคะ วิธีการเตรียมตัวเนี่ยเพียงแค่ใส่ท่อสั้นๆเข้าไปทางทวารหนักแล้วก็ใส่ลมเข้าไป หลังจากนั้นก็เครื่องก็จะสแกน
ครับ
นอนคว่ำหนึ่งครั้ง นอนหงายหนึ่งครั้ง แค่นี้ก็เสร็จนะคะ ใช้เวลาทั้งสิ้นค่ะ
ใช้เวลาสั้น
ไม่เกิน สิบห้า นาที
และภาพที่เราได้เห็นหลังจากตรวจด้วย Multi-Slice ซี ที เนี่ยแตกต่างกับการส่องกล้องแบบเก่ายังไงครับ
ภาพที่ได้ก็จะเป็นลักษณะนี้ค่ะ อันนี้ก็เป็นเยื่อบุลำไส้นะคะ
ครับ
เยื่อบุลำไส้ แล้วก็อันนี้ก็เราก็มาเจอติ่งเนื้อเล็กๆอยู่บริเวณนี้นะคะ การวินิจฉัยตัวติ่งเนื้อของลำไส้ใหญ่เนี่ยว่าจะเป็นมะเร็งหรือเปล่าเนี่ย อันดับแรกเลยคือขนาดค่ะ
ครับ
ถ้าน้อยกว่า ห้า มิลลิเมตร โอกาสเป็นมะเร็งเนี่ยจะน้อยกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์
ครับ
ค่ะ แต่ถ้าเกิดขนาดมากขึ้นไปเป็น หกถึงสิบ เนี่ย หรือว่ามากกว่า สิบ เนี่ย ก็จะมีอัตราเสี่ยงในการเป็นมะเร็งเพิ่มขึ้นตามขนาดค่ะเราสามารถวัดขนาดได้
อืม อืม
แล้วนอกจากนั้นก็ดูรูปร่างด้วยว่ารูปร่างเป็นยังไง พอจะวินิจฉัยได้ว่า สงสัยน่าสงสัยหรือเปล่าว่าจะเป็นมะเร็งหรือเปล่า โดยทั่วไปเนี่ยนะคะ มะเร็งทุกชนิดเนี่ยถ้ารอให้มีอาการซะก่อนเนี่ยก็มักจะเป็นในขั้นที่รุนแรงแล้วก็รักษาให้หายากเนาะ
ครับ อืม อ่า
นี่สำหรับมะเร็งลำไส้ใหญ่เนี่ยกว่าจะมีอาการเนี่ยก็มักจะเป็นขั้น
รุนแรง
ค่ะขั้นรุนแรงแล้วระยะหลังๆ เพราะฉะนั้นคนที่มีปัจจัยเสี่ยงนะคะ ก็ควรจะมาตรวจ
ก็ถือว่าเป็นประโยชน์มากๆนะครับสำหรับไม่เฉพาะคนเชียงใหม่เท่านั้นแต่ว่าท่านผู้ชมที่ได้รับฟังได้ติดตามเรื่องนี้จากคุณหมอเสาวลักษณ์แล้วก็คงจะหาโอกาสนะครับไปตรวจไปดูเสียศุกร์หน้าอุ่นใจใกล้หมอยังมีเรื่องราวดีๆมาฝากอีกแล้วติดตามชมกันต่อไปนะครับ
Modern Variety นะคะยังมีเรื่องราวดีๆนะคะมาฝากคุณผู้ชมอีกเพียบเลยค่ะ แต่ว่าตอนนี้พักกันสักครู่ก่อนดีกว่าไหมคะคุณผู้ชม